ค่ะเราก็มาต่อกันในส่วนที่ 2 กันเลยนะคะ ซึ่งจะเป็นเรื่องของสุขภาวะทางกายและใจ ว่าจะมีความเกี่ยวข้องกับการทำการเกษตรกันอย่างไรบ้าง ค่ะก็ขอเริ่มต้นกันที่ความหมายของคำว่าสุขภาวะนะคะ โดยหมอประเวศวสีนะคะ ก็ได้ให้ความหมายเกี่ยวกับคำว่าสุขภาวะเอาไว้ว่าเป็นสภาวะที่มีความสมบูรณ์ทั้งทางด้านร่างกาย ทางด้านจิตใจ ทางด้านสังคม แล้วก็ทางด้านปัญญาด้วยนะคะ ซึ่ง สุขภาวะทั้ง 4 ด้านนั้นเนี่ยจะต้องมีความเชื่อมโยงกัน โดยมีปัญญาเนี่ย เป็นศูนย์กลางนะคะ ซึ่งในความหมายนั้นเนี่ยท่านหมอประเวศวสีก็ได้บอกว่าปัญญาเนี้ยจะนำไปสู่การพัฒนาทางด้านกาย ทางด้านจิต แล้วก็ทางด้านสังคมนะคะ จึงจะเกิดสุขภาวะที่สมบูรณ์ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็น จากภาพนะคะในแต่ละด้านว่าในส่วนของปัญญาที่เป็นศูนย์กลางนั้นเนี่ยจะต้องมีทั้งความรู้ทำเป็นอยู่เป็น แล้วก็อิสรภาพต่างๆ ทั้งทางด้านความคิดนะคะ เพื่อให้ นำมาซึ่งกาย แล้วก็จิต แล้วก็สังคมนะคะ ซึ่งในแต่ละด้านนั้นเนี่ยมันจะเป็นองค์ประกอบของคำว่าสุขภาวะ โดยสุขภาวะทางกายนั้นเนี่ยก็หมายถึงการที่เรามีสุขภาพร่างกายที่ดี มีปัจจัย 4 เพียงพอแก่การดำเนินชีวิตนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเกษตรกับสุขภาวะทางกายเนี่ยนับว่าเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งเลยนะคะ เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกันกับปัจจัย 4 อันนี้เป็นส่วนที่สำคัญนะคะ นอกจากการมีปัจจัย 4 เพียงพอแก่การดำเนินชีวิตแล้วเนี่ยก็จะต้องอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีด้วย ก็คือปราศจากมลภาวะต่างๆนะคะ อันนี้คือสุขภาวะทางกายที่ดีนะคะ ส่วนสุขภาวะทางใจนะคะ ก็คือ การที่ เรามีจิตใจที่เป็นสุขผ่อนคลาย ไม่มีความเครียดใดๆนะคะ เราก็ สามารถที่จะ ฝึก จิตใจให้มีความเมตตากรุณานะคะ ฝึกสติฝึกสมาธิต่างๆได้นะคะ อันนี้เราเรียกว่าสุขภาวะทางด้านจิตใจ นั่นหมายความว่าอะไรในแง่ทางด้านการเกษตร มีสุขภาวะทางกายที่สมบูรณ์แล้ว สุขภาวะทางจิตใจในที่นี้คือเกษตรกร จะต้อง ไม่เครียด ไม่มีหนี้สินนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของสุขภาวะทางจิตใจ อันต่อมาก็เป็นเรื่องของสุขภาวะทางสังคมนั่นเองนะคะ ก็เป็นภาพรวมที่มองขึ้นไปในเรื่องของการอยู่ร่วมกันทั้งในระดับครอบครัวชุมชนไปจนถึงสังคม มีการเอื้อเฟื้อเกื้อกูลกันนะคะ ถ้าเปรียบกับการทำการเกษตรว่าจะทำการเกษตรอย่างไรให้มีสุขภาวะทางกายและใจที่ดีแล้วนำไปสู่สังคมได้เนี่ยมันก็จะต้องเป็นการทำการเกษตรที่มีความเอื้อเฟื้อช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ อันนี้ก็คือหมายถึงสุขภาวะทางสังคมภายใต้สังคมเกษตรนะคะ และอันสุดท้ายก็คือสุขภาวะทางปัญญานะคะ ก็เป็นเรื่องของการที่รู้เท่าทันนะคะ ถึง ความดีความชั่วนะคะ สามารถที่จะแยกแยะได้ แล้วก็ หาความสุขจากการดำเนินชีวิตได้นะคะ นั่นหมายความว่า สุขภาวะทางปัญญาในด้านการทำการเกษตรนั้นก็คือเกษตรกร สามารถที่จะเป็นผู้ให้ได้นะคะ มีความสุขกับการดำเนินชีวิตในการทำการเกษตร แล้วก็สามารถที่จะแบ่งปันให้กับผู้อื่นได้นะคะ อันนี้เรียกว่าเป็นการบรรลุถึงความสุขที่แท้จริง
ค่ะก็จะเห็นได้ว่าในส่วนของความหมายของคำว่าสุขภาวะทางกายและใจนั้นเนี่ย ก็จะเน้นในเรื่องของความสุขที่เกิดขึ้น ทั้งกายและใจที่มีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันนะคะซึ่งถ้าหากมองในแง่ของการทำการเกษตรนั้นเนี่ยบางครั้งเราไม่ค่อยเห็นการวัดความสุขในรูปแบบดังกล่าวเท่าไหร่นะคะส่วนใหญ่เราก็จะมักวัดกันที่ตัวเลขของ GDP นะคะซึ่งก็จะเป็นข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของตัวเลขทางรายได้นะคะเพียงตัวชี้วัดเดียวเท่านั้นนะคะซึ่งในปัจจุบันเขาก็จะมีการ พัฒนาตัวดัชนีชี้วัดความสุขมาใช้ในการประเมินคุณภาพชีวิตของประชากรด้วยนะคะซึ่งดูได้จากตัวของดัชนีตัวอย่างอันนี้นะคะก็จะเป็นดัชนีความสุขมวลรวมประชาชาตินะคะก็เป็นการพัฒนาขึ้น มาจากประเทศภูฏานนะคะที่มองว่าการ วัดความสุขของคนภายในประเทศนั้นเนี่ยไม่ได้พิจารณาแค่ตัวเลขทางเศรษฐกิจเพียงอย่างเดียวแต่ว่าก็จะคำนึงถึง ดัชนีชี้วัดความสุขด้วยนะคะซึ่งก็จะประกอบไปด้วยประเด็น9ด้านที่สำคัญนะคะก็คือทั้งเรื่องของสุขภาพใจสุขภาพกายการใช้เวลา
การศึกษาเรื่องของความหลากหลายทางวัฒนธรรม ความสามารถในการรับมือกับการเปลี่ยนแปลงต่างๆที่เกิดขึ้น หลักธรรมาภิบาลนะคะ เรื่องของสุขภาพชุมชน รวมไปถึงความหลากหลายทางนิเวศนะคะ ซึ่ง ในส่วนตรงนี้เนี่ยก็เน้นทั้งเรื่องของสุขภาพใจ สุขภาพกาย แล้วก็รวมไปถึงเรื่องของ การจัดการในเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นอีกตัวชี้วัดที่จะนำมาใช้ในการพิจารณาในเรื่องของความสุขของประชาชน สำหรับข้อมูล GDP ที่อาจารย์ได้พูดถึงไป ในสไลด์ก่อนหน้านี้นะคะ ก็จะมาขยายความกันนิดนึงนะคะว่าในส่วนของ GDP นั้นมันก็เป็นข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของผลิตภัณฑ์มวลรวมของประเทศนะคะ ที่แสดงให้เห็นถึงมูลค่าตลาดของสินค้าและบริการในขั้นสุดท้ายที่ผลิตไปนะคะ เพราะฉะนั้นในส่วนของ GDP ภาคการเกษตรนั้นเนี่ยก็จะมีความสำคัญในแง่ที่ว่าสามารถนำมาใช้เป็นข้อมูลในการเปรียบเทียบถึงฐานะทางด้านเศรษฐกิจในระหว่างประเทศได้นะคะ รวมไปถึงการวิเคราะห์ถึงภาคการเกษตรในประเทศว่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างนะคะ รวมไปถึงโครงสร้างต่างๆ เพราะว่าตัวเลขของ GDP นั้นเนี่ยก็จะเป็นการคิดคำนวณมาจากข้อมูลทางด้านรายจ่ายรายได้ แล้วก็ผลผลิตต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ ซึ่งการคำนวณเบื้องต้นของ GDP ในภาคการเกษตรนั้นเนี่ยก็จะ แบ่งออกเป็น ผลรวมนะคะของมูลค่าสินค้าเกษตร แล้วก็การบริการทางด้านการเกษตรทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านพืช ปศุสัตว์ ประมง การบริการต่างๆ รวมไปถึงทางด้านป่าไม้ด้วยนะคะ หลังจากที่ คิดคำนวณในส่วนนี้แล้วก็จะนำมาหักค่าใช้จ่ายในส่วนของกระบวนการผลิตต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นค่าพันธุ์พืชพันธุ์สัตว์ ค่าปุ๋ยเคมี สารเคมี ค่าอาหารสัตว์ หรือว่าค่าน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะ สิ่งที่มันมีความเกี่ยวข้องในกระบวนการ ที่เป็นค่าใช้จ่ายในการผลิตนะคะ ซึ่งในส่วนนี้ก็จะ ยกเว้นค่าแรงงานนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นตัวเลขข้อมูลที่สำคัญ นะคะ ที่แสดงให้เห็นถึงโครงสร้างของภาคการเกษตรในแต่ละปีว่ามีการผลิตทางการเกษตรในแต่ละสาขาเนี่ยมากน้อยเพียงใดนะคะ อันนี้ก็คือเป็นข้อมูลที่เป็นตัวชี้วัดทางด้านเศรษฐกิจเพียงอย่างเดียวนะคะ อีกตัวหนึ่งที่สำคัญสำหรับ หัวข้อนี้ก็คือดัชนีชี้วัดความสุขของเกษตรกรนะคะในส่วนนี้เนี่ยสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรเขาก็เป็นผู้ที่ออกแบบตัวของ ดัชนีดังกล่าวนี้มานะคะก็เป็นองค์ประกอบของดัชนีความผาสุกของเกษตรกรซึ่งก็จะแบ่งออกเป็น5ด้านด้วยกันนะคะโดยในแต่ละด้านก็จะมีตัวชี้วัด แตกต่างกันออกไปทั้งหมด15ตัวชี้วัดนะคะมาดูกันด้านแรกเลยก็คือในส่วนของด้านเศรษฐกิจ ซึ่งตัวชี้วัดมีเรื่องของอะไรบ้างแน่นอนก็ต้องดูรายได้ของครัวเรือนนะคะเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะว่าภาคการเกษตรมีรายได้ มากน้อยเพียงใดนะคะสัดส่วนของหนี้สิน ต่อสินทรัพย์ของครัวเรือนนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญในการที่จะประเมิน ความสุขของเกษตรกรในด้านเศรษฐกิจนะคะอีกอันหนึ่งตัวชี้วัดที่สำคัญก็คือเรื่องของการมีสิทธิที่ดินทำกินนะคะโดยภาพรวมเนี่ยเกษตรกรบางส่วนก็ยังไม่ได้มีที่ดินทำกินเป็นของตัวเองนะคะบางครัวเรือนก็ยังต้องเช่านะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละมันก็เป็นสิ่งที่นำมาประเมินในเรื่องของความสุขในทางด้านเศรษฐกิจได้นะคะหรือภาวะการมีงานทำนะคะ นอกจากนี้ก็ยังดูในเรื่องของ การออมด้วยนะคะในส่วนของภาวะทางด้าน องค์ประกอบทางด้านเศรษฐกิจนะคะอันต่อมาก็คือองค์ประกอบทางด้านสุขอนามัยนะคะก็ง่ายๆเลยพิจารณาในเรื่องของการที่ผู้คนหรือเกษตรกรได้บริโภคอาหารที่มีคุณภาพนะคะแล้วก็บ้านเรือนอยู่อย่างเป็นระเบียบถูกสุขลักษณะ นะคะตาม สภาพแวดล้อมที่ดีนะคะซึ่งในด้านสุขอนามัยก็ค่อนข้างสูง ตัวเลขอยู่ที่ 98.17% นะคะ อันต่อมาองค์ประกอบด้านที่3ก็คือเรื่องของการศึกษานะคะก็พิจารณาอยู่ ประเด็นที่สำคัญประเด็นเดียวก็คือว่าสมาชิกในครัวเรือนเนี่ยต้องได้รับการศึกษาสูงกว่าภาคบังคับนะคะ โดยข้อมูลทั่วไปนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเกษตรกรรุ่น สูงวัยเนี่ย60ขึ้นไป ก็จะจบการศึกษาอยู่ในระดับการศึกษาป.4 ถึงป.6 นะคะแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ย ก็มีการส่งเสริมเพื่อที่จะให้ลูกหลานของเกษตรกร ได้เรียนจบการศึกษา สูงกว่าภาคบังคับนะคะซึ่งตัวเลขตรงนี้ยังอยู่ที่ 54.22 ก็ยังถือว่าน้อยอยู่นะคะในส่วนนี้ องค์ประกอบด้านที่4นะคะก็คือเรื่องของทางด้านสังคมนะคะเรื่องของความภาคภูมิใจในการประกอบอาชีพทางการเกษตรหรือว่าการเข้าร่วมเป็นสมาชิกกลุ่มต่างๆของ สถาบันเกษตรกรที่มีตามชุมชนต่างๆนะคะหรือว่าการที่ผู้สูงอายุได้รับการดูแลเอาใจใส่จากครัวเรือนนะคะก็จะเห็นว่าตัวเลของค์ประกอบทางด้านสังคมนั้นก็สูงเช่นกันอยู่ที่ 90.98 นะคะแล้วก็ อันสุดท้ายเป็นองค์ประกอบทางด้านสิ่งแวดล้อมก็จะพิจารณาในส่วนของสัดส่วนพื้นที่ป่าไม้แล้วก็การฟื้นฟูทรัพยากรดินนะคะอย่างที่บอกแล้วว่าสัดส่วนของพื้นที่ป่าไม้ต่อพื้นที่ทั้งหมดของประเทศนั้นเนี่ยกรมป่าไม้มีนโยบายที่จะ เพิ่มพื้นที่ป่าไม้อยู่ที่40%นะคะก็ พยายามที่จะส่งเสริมให้เกษตรกรได้มีการ ปลูกป่าในพื้นที่ทำการเกษตรนะคะโดยเฉพาะในปัจจุบันเนี่ย ได้มีการปลดล็อกเกี่ยวกับพรบในเรื่องของป่าไม้นะคะ ที่เป็นป่าเศรษฐกิจอย่างเช่นป่าสักนะคะก็สามารถที่จะปลูกในพื้นที่ของตนเองได้แล้วก็สามารถที่จะตัดขายได้นะคะโดยที่ไม่ผิดกฎหมายแล้วนะคะเพราะฉะนั้นจากตรงนี้เองเนี่ย จึงเป็นที่มานะคะในการที่จะส่งเสริมในเรื่องของการปลูกป่าใน พื้นที่ทำการเกษตรของเกษตรกรนะคะ ค่ะในส่วนนี้เราก็จะมาดูกันต่อนะคะว่าการพัฒนาการเกษตรของประเทศไทยนั้นเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับสุขภาวะทางกายและใจมากน้อยเพียงใดแล้วก็แนวทางที่จะนำไปสู่สุขภาวะทางกายและใจที่ดีนั้นเนี่ย เกษตรกรจะต้องมีแนวทางในการทำการเกษตรได้อย่างไรบ้างนะคะ ค่ะสำหรับการพัฒนาการเกษตรของประเทศไทย ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะคะก็จะย้อนกลับมานิดนึงในภาพของอดีตนะคะเริ่มแรกเลยเนี่ยจะเป็นการทำการเกษตรที่มีการปลูกพืชแบบย้ายที่ไปเรื่อยๆนะคะยังไม่ได้มีการปักหลักหรือว่าการตั้งถิ่นฐานอย่างแน่นอนนะคะ ต่อมาเนี่ยเมื่อมีการ รวมกลุ่มกันมากขึ้นนะคะมีประชากรเพิ่มมากขึ้นก็เริ่มมีการทำการเกษตรแบบเป็นการผลิตเพื่อยังชีพนะคะภาษาอังกฤษเราเรียกว่า subsistence farming นะคะส่วนการ ตั้งถิ่นฐานก็เพิ่มมากขึ้นตาม ทรัพยากรตามแหล่งน้ำตามพื้นที่ดินที่มีความอุดมสมบูรณ์ก็เริ่มมีครัวเรือนเริ่มมีการตั้งถิ่นฐานอยู่ใน เป็นระดับแบบครอบครัวเพิ่มมากขึ้นนะคะจนในปี 2504 นะคะทั่วโลกก็มีการปฏิวัติเขียวนะคะซึ่ง ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า Green Revolution ในส่วนนี้เนี่ยมันส่งผลทำให้มีการพัฒนาใน ด้านต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็น ด้านของเทคโนโลยีก็นำมาใช้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตทางการเกษตร มีการใช้ปุ๋ยเคมีมีการใช้สารเคมีนะคะรูปแบบหรือว่าระบบการทำการเกษตรก็จะเปลี่ยนไปเป็นการทำการเกษตรแบบเข้มข้นหรือที่เราเรียกว่า intensive farming นะคะ จากเดิมที่เป็นการผลิตเพื่อยังชีพก็ เปลี่ยนมาเป็นการทำการเกษตรแบบเข้มข้นหรือว่าเพื่อค้าขายนะคะอันนี้ก็คือเป็นการ พัฒนาการเกษตรที่เกิดขึ้นตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะคะณปัจจุบันเราก็จะเห็นว่าเกษตรกร ส่วนใหญ่ก็ยังมีการทำการเกษตรแบบเข้มข้นหรือว่าเพื่อค้าขายนั่นเองนะคะ ทีนี้มาดูกันว่าผลของการพัฒนา ด้านการเกษตรจาก การปฏิวัติเขียวที่ผ่านมาจากแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะคะก็มีนโยบายที่จะส่งเสริมให้เกษตรกรขยายพื้นที่ทำการเกษตรนะคะเพราะฉะนั้นในแง่ของทางด้านเศรษฐกิจหรือว่าตัว GDP นะคะก็เพิ่มขึ้นนะคะมูลค่ารวมของผลผลิตทางด้านการเกษตรแล้วก็ป่าไม้เนี่ยเพิ่มขึ้น 8 เท่าเลยนะคะรายได้ประชาชาติของเกษตรกรนะคะภาพรวมเพิ่มขึ้นมากกว่า 30 เท่านะคะเพราะฉะนั้นจากตัวเลขตรงนี้เนี่ย อันนี้เป็นตัวเลขในเมื่อ ช่วง 50 ปีก่อนที่มีการพัฒนานะคะเพราะฉะนั้น การเจริญเติบโตทางด้านเศรษฐกิจแน่นอนว่าดีขึ้นโครงสร้างพื้นฐานต่างๆเพิ่มมากขึ้นระบบสาธารณูปโภคต่างๆระบบประปาแหล่งน้ำไฟฟ้าถนนทุกอย่างพัฒนาดีขึ้นนะคะแต่ในทางกลับกันมันก็จะต้องมีผลกระทบตามมาด้วยนะคะ ในส่วนของผลกระทบที่ตามมาที่ชัดเจนก็คือทางด้านสิ่งแวดล้อมนะคะเพราะฉะนั้นพื้นที่ป่าไม้ ลดลงอย่างรวดเร็วจากข้อมูลที่อาจารย์ได้ให้พวกเราดูว่าพื้นที่ป่าไม้ตั้งแต่ปี 2504 มันลดลง จาก 50% เหลืออยู่ประมาณ 30% นะคะ เพราะฉะนั้นแน่นอนอันนี้เป็นผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นนะคะ ในขณะเดียวกัน ถึงแม้ตัวเลข GDP จะสูงขึ้นก็ตาม แต่ก็กลับมีปัญหาทางด้านเศรษฐกิจและสังคมนะคะ โดยปัญหาทางด้านเศรษฐกิจในที่นี้ก็คือเรื่องของหนี้สินครัวเรือน เพิ่มมากขึ้นนะคะ เนื่องจากต้นทุนของเกษตรกรเพิ่มมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นต้นทุนเรื่องของเครื่องจักร แรงงานที่ต้องใช้ การใช้ปุ๋ยเคมี การใช้สารเคมีนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้แหละมันเป็นต้นทุน ก็ เกิดผลกระทบตามมาด้วยเช่นกัน ถ้าหากไม่ได้มีการบริหารจัดการที่ดีนะคะ ในส่วนของภาคสังคม แรงงานที่เคยทำการเกษตรในครัวเรือนก็ ลดน้อยลงนะคะ อาจจะต้องไปทำงานรับจ้างในส่วนของตัวเมืองมากขึ้นนะคะ ก็เป็นเรื่องของปัญหาทางด้านสังคมนะคะ อีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นมาจากการใช้สารเคมีทางการเกษตร ถ้าหากเกษตรกรใช้ไม่ถูกต้องผิดวิธีหรือใช้ในปริมาณที่มันมากเกิน จากที่พืชต้องการหรือว่าการเก็บเกี่ยวผลผลิตไม่เป็นไปตามที่กำหนดไว้ก็ย่อมก่อให้เกิดผลกระทบต่อตัวเกษตรกรเอง ต่อตัวผู้บริโภคเอง รวมไปถึงสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นผลที่มันเกิดขึ้นอีกด้านหนึ่งจากการพัฒนาทางด้านการเกษตร เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นได้ว่า การเกษตรกับสุขภาวะทางกายและใจมันก็มีทั้งที่เป็นบวก แล้วก็มี ทั้งด้านที่เป็นลบด้วยเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นในส่วนของปัญหาภาคการเกษตรที่เราเห็นได้ชัดเจนที่มันส่งผลต่อสุขภาวะทางกายและใจก็เป็นเรื่องของการใช้สารเคมีของเกษตรกรที่ณปัจจุบันเกษตรกรก็ยังคงมีการใช้สารเคมีกันอยู่ไม่ว่าจะเป็นการ ปลูกข้าวนะคะหรือว่าการ ปลูกพวกไม้ผลต่างๆนะคะซึ่งมันก็จะต้องมีการใช้สารเคมีทั้งในการกำจัดวัชพืชโรคพืชแมลงศัตรูพืชต่างๆนะคะ อันนี้มาดูตัวเลขนะคะของปี 2562 ก็มีผู้ป่วยนะคะประมาณ 3,000 กว่าราย ตาย 407 รายนะคะค่ารักษาในส่วนนี้ 14.64 ล้านบาทก็เป็นการสำรวจข้อมูลออกมานะคะว่า ผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการใช้สารเคมีประเภทต่างๆนะคะก็มีทั้งสารเคมีสำหรับ ฆ่าแมลงฆ่าหญ้าก็เป็นพวกกลุ่มวัชพืชนะคะก็ส่งผลกระทบความเสียหายก็จะต้องมีการ รักษาทางด้านสุขภาพด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นผลที่มันเกิดขึ้นที่มันกระทบต่อสุขภาวะทางกายแล้วก็ทางใจด้วย ค่ะสำหรับหนี้สินของเกษตรกรนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาวะทั้งทางกายแล้วก็ทางใจของเกษตรกรในการทำการเกษตรด้วยเช่นกันนะคะจากข้อมูลตรงนี้เราได้เห็นในส่วนของรายได้เงินสดสุทธิครัวเรือนของเกษตรกรนะคะว่ามันก็สูงขึ้นนะคะในปี 2562 สูงขึ้นถึง 9.02% แต่ในขณะเดียวกัน หนี้สินครัวเรือนก็สูงขึ้นด้วยนะคะ 47% ซึ่งหนี้สินส่วนนี้มาจากไหนบ้าง ต้นทุนการทำการเกษตรของเกษตรกรในเรื่องของค่าเมล็ดพันธุ์ ค่าที่ดิน ค่าปุ๋ย ค่ายานะคะ ปัจจัยภายนอกต่างๆเหล่านี้มันส่งผลทำให้เกษตรกร จะต้อง มีหนี้สินนะคะที่มาจากการทำการเกษตร ในพื้นที่เยอะๆนะคะหรือว่าการจ้างแรงงาน เพราะฉะนั้นในการทำการเกษตรในรูปแบบปัจจุบันก็ส่งผลทำให้เกษตรกรบางส่วนก็ประสบกับปัญหาภาวะหนี้สินที่ไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้ ดังนั้น แนวทางในการทำการเกษตรที่จะทำให้สุขภาวะทางกายและใจที่ดีเนี่ยเกิดผลได้ก็จะต้องเป็นแนวทางที่ มันปลอดจากสารเคมีนะคะทำไมถึงปลอดจากสารเคมี อย่างแรกเลยก็คือเพื่อให้เกิดสุขภาพทั้งทางกายแล้วก็ทางใจที่ดีต่อผู้ผลิตผู้บริโภคแล้วก็สิ่งแวดล้อมด้วยนะคะอย่างที่สองก็คือต้นทุนในการผลิตในการทำการเกษตรก็จะลดน้อยลงนะคะอันนี้ก็คือเป็นแนวทางหนึ่งนะคะที่จะเป็นทางเลือกให้กับเกษตรกรในการ ที่จะลดต้นทุนในการทำการเกษตรได้ เพราะฉะนั้น แนวทางที่ เกษตรกร จะสามารถปฏิบัติได้อีกแนวทางหนึ่งก็คือการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในการทำการเกษตรนะคะเพราะว่าแนวทางดังกล่าวนี้เนี่ยเป็นแนวทางของความสุขกายและสุขใจนะคะเพราะฉะนั้นเรามาดูกันว่า จากหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงจะนำไปสู่การปรับประยุกต์ในเรื่องของการทำการเกษตรได้อย่างไรนะคะ ค่ะเรามาเริ่มต้นกันที่หัวใจหลักของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงกันนะคะโดยเศรษฐกิจพอเพียงนั้นเนี่ยก็เป็นปรัชญาที่ ชี้ถึงแนวทางการดำรงอยู่แล้วก็การปฏิบัติตนของประชาชนในทุกๆระดับนะคะก็เริ่มตั้งแต่ระดับครอบครัวระดับชุมชนไปจนถึงระดับประเทศนะคะซึ่ง จากที่ผ่านมา ก็หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงได้รับการเชิดชูสูงสุดจากสหประชาชาตินะคะโดยนายโคฟี่ อันนันต์นะคะซึ่งเป็นเลขาธิการองค์การสหประชาชาติในสมัยนั้นเนี่ยก็ได้ทูลเกล้าถวายรางวัลให้แก่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ในปีพ.ศ. 2549 นะคะซึ่ง ตอนนั้นเนี่ยก็ได้มีปาฐกถาถึง หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงว่าเป็นหลักปรัชญาที่สามารถ เริ่มได้จากการสร้างภูมิคุ้มกันในตนเอง โดยเริ่มตั้งแต่หมู่บ้านแล้วก็ นำไปสู่เศรษฐกิจในวงกว้าง ได้นะคะซึ่งหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงก็เป็นประโยชน์สำหรับประเทศไทยแล้วก็นานาประเทศด้วยนะคะโดยองค์การสหประชาชาติก็ได้สนับสนุนให้ประเทศต่างๆที่เป็นสมาชิกได้นำไปยึดถือเป็นแนวทางในการพัฒนาประเทศแบบยั่งยืน ทีนี้เรามาดูกันว่าความหมายของเศรษฐกิจพอเพียงประกอบไปด้วย ส่วนที่สำคัญนะคะก็คือ3ห่วง2เงื่อนไข นะคะ3ห่วงในที่นี้ก็คือพอประมาณมีเหตุมีผลแล้วก็มีภูมิคุ้มกันนะคะโดยความหมายของคำว่าพอประมาณนะคะหมายถึงความพอดีที่มันไม่มากเกินไปหรือไม่น้อยจนเกินไป นะคะทีนี้เราจะรู้ได้อย่างไรล่ะว่า สิ่งนั้นสิ่งนี้สิ่งที่เราทำมันเป็นความพอประมาณนะคะ อันดับแรกเลยดูจากการที่ เราพิจารณาว่าสิ่งที่เรากระทำนั้นมันจะต้องไม่เบียดเบียนตนเองหรือว่าผู้อื่นนะคะยกตัวอย่างความพอประมาณในการทำการเกษตรเรามีการผลิตหรือว่าการบริโภคที่ไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น เราไม่ได้มีการใช้สารเคมี ในปริมาณมากจนส่งผลกระทบต่อตนเองหรือว่าผู้อื่นได้นะคะอันที่สองความมีเหตุมีผล ก็เป็นส่วนที่จะนำมาใช้ในการตัดสินใจเกี่ยวกับระดับความพอเพียงว่า สิ่งที่ นำมาตัดสินใจนั้นมันจะต้องมีเหตุมีผลนะคะซึ่งความมีเหตุมีผลนั้นมันก็จะต้องพิจารณาจากเงื่อนไขในเรื่องของความรู้ควบคู่ไปกับคุณธรรมนะคะไม่ใช่มีเหตุผลของตัวเองเท่านั้นแต่ต้องมีเหตุผลบนพื้นฐานของความรู้เช่น จะมีการใช้สารเคมีอย่างไรให้ถูกต้องจะมีการใช้ปุ๋ยเคมีอย่างไรให้มันเหมาะสมกับการปลูกพืชในแต่ละชนิดจะมีการใช้น้ำอย่างไรให้มันเหมาะสมกับพืชแต่ละชนิดอันนี้เป็นต้นก็จะต้องอาศัยในเรื่องของความรู้เข้ามานะคะเพราะฉะนั้น ในส่วนของห่วงที่2เรื่องของความมีเหตุมีผลก็จะนำมาใช้ทั้งการตัดสินใจถึงระดับความพอประมาณโดยที่จะต้องเอาเงื่อนไขเรื่องของความรู้ควบคู่กับคุณธรรมด้วย เข้ามาใช้ในการพิจารณา ส่วนสุดท้ายนะคะเป็นเรื่องของ มีภูมิคุ้มกันนะคะมีภูมิคุ้มกันในที่นี้หมายถึงการที่เราจะต้องเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการรับผลกระทบหรือการเปลี่ยนแปลงต่างๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคต หรือสิ่งที่เราไม่รู้นะคะ ถ้าเราดูแบบง่ายๆการมีภูมิคุ้มกันในการทำการเกษตร เราไม่รู้ว่าเอ๊ะ ใน ฤดูกาลหน้าเนี่ยจะเกิดภัยแล้งไหมเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องสร้างภูมิคุ้มกันในส่วนนี้การสร้างแหล่งเก็บกักน้ำสำหรับใช้ในช่วงของภัยแล้งอันนี้เป็นต้นนะคะเพราะฉะนั้นจาก3ห่วงตรงนี้มันก็จะต้องอาศัยทั้งในเรื่องของความรู้ควบคู่ไปกับคุณธรรมนะคะเพื่อให้นำมาซึ่งความพร้อม ต่อการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในอนาคตไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงทางด้านเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมหรือว่าปัญหาต่างๆที่มันจะ เข้ามานะคะอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง